ได้หลายบ่ ได้หลายบ่
น้ำมันหยังอะ
มันปาล์ม
ฮะ
มันปาล์ม
มันแม่นบ่ล่ะโอ้ยบ่ใจหลายเดี๋ยวเดี๋ยว
น้ำมันปาล์มกับน้ำมันพืช
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้แอดจะพาท่านผู้ชมนะครับ
นี่ล่ะ
มาขอโชคลาภ
แต่น้ำมันปาล์มน้ำมันทอดนี่ล่ะเนาะ
ที่ดอนปู่ตานะครับ
เออ โว้ย
บ้านหนองบัวบานหมู่ที่ห้าตำบลสุมเส้า
ใกล้เคียง
อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีครับ ซึ่งเราก็เคยติด เกาะติดมาหลายงวดนะครับ เป็นเวลานานเหมือนกัน นะครับ เกี่ยวกับโชคลาภ
แต่น้ำมันในทอดปลาครับทอดเนื้อเยอะไม่กิน
เรื่องโชคลาภบาง
แสดงว่าเขาปลาบ่เห็นนี่
ท่านก็อาจจะว่า
เห็นไหมไอ้ เดียวกัน
ไม่เข้าไม่ถูกนะครับ แต่ก็จะมีเป็นบางท่านนะครับ
น้ำปลาอยู่ข้างใน
บางท่านอาจจะ มีโชคลาภบางท่านก็อาจจะไม่มีโชคลาภอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงของเรานะครับ แล้วแต่ดวงแล้วแต่วาสนา บางท่านก็เห็นด้วยตัวเองนะครับ บางท่านปู่ก็ไปเข้าฝัน บอกตัวเลขนำโชคนะครับ ในความฝัน บางท่านก็มามีโชคลาภอยู่ที่ ดอนปู่ตานี้
ไปซื้อผลไม้ให้อยู่
ไปแล้วอันบ่
เออ
วันนี้แอดก็เลยพาท่านผู้ชมมา
ไปแล้ว
ขอโชคลาภกับปู่
ไปครับ
นะครับ
ไปซุ้มเสาหัวก็มา
ก็พอดีมาเจอคุณลุงล้อมนะครับ
กลับมาแต่
เดี๋ยวจะไปถามคุณลุงล้อมว่า
คำรถ
คุณลุงล้อมมีตัวเลขนำโชคไหม มีคนที่มา
ไปภูเขาเต้
แก้บนไหม
ไปซุ่มมือเสานี่
วันนี้เราจะได้สอบถามดู
ญาติเจ้าว่าไอ้
หรือว่าคุณลุงล้อมอาจจะมีตัวเลขนำโชคให้เราก็ได้นะครับ เพราะว่าคุณลุงล้อมเป็นคนดูแลอยู่ที่นี่ อาจจะมีนำโชคเอ่ออาจจะมีตัวเลขนำโชคมาฝากท่านผู้ชมก็ได้
ป่านะ
ใครจะไปรู้ นะครับ เพราะว่าโชคลาภเป็นส่วนบุคคลนะครับ เป็นของส่วนบุคคล โชคลาภก็อยู่จะอยู่ที่ผู้ปฏิบัติดีผู้ปฏิบัติถูกต้อง
เขาไม่ได้ซุ่มแล้วว่าแม่
แล้วแอดก็จะ ไปสอบถามคุณลุงล้อมนะครับเผื่อท่านมีตัวเลขเพราะว่ามาทีไรลุงล้อมก็จะมีตัวเลขให้ทุกเที่ยวนะครับ ไม่เคยขาด เดี๋ยวเราไปนั่งคุยกับคุณลุงล้อมตรงนี้นะครับ
เนี่ย ฟังน้ำกัน ปูนให้ทำนี่บาทนี่ มายามกันท่าน สวมเฮ็ดกูไปปิ้นไปเนาะว่าท่าน
อ่า
ภาพแป้ง
จับพลิกหน้าพลิกหลัง
จับพริกหน้าพริกหลังสูมึงก็เฮ็ดกูไปทั่วเทียบแท้ว่าท่านตัวอยากได้แต่เลี้ยงน้ำกูว่าท่าน
จะท่าได้สางหยังวะเตี้ย
มา สูบ่เฮ็ดบ่สร้างหยังเนาะว่าท่านอยากได้แต่เลี้ยงน้ำกูว่าท่านโอ้ยก็จะได้แล้วไอ้พ่อเอ้ยลูกหลานมันเปึกว่าท่านเนาะ ก็ขอเพิ่งบารมีอีพอล่ะว่าซั่น
หา ลูกหลานหากินบ่กุ้มปากกุ้มท้องก็อยากได้โชคได้ลาภทางลัดแน่ล่ะติ
เออก็เลย ไปแต่งขันหามาตัวบาดนี่ไปหาข้าวบินมา
<laughs> ว่าเพิ่นเออ อืม
ส่งให้กูคนตัว <laughs> ปูนะให้เนาะ
อืม
มาด่วนกะ ห้องบอกคนตัวบัด
ไฟใจแท้หรอ
เอาอยู่น้ำเล่าอยู่เดี๋ยวนี้ บ่เราบ่ได้ปล่อยได้เพิ่นมายามกันเนาะ
ว่าสิไปนอนนั่นมื้อแรกมันหรอ
นอนแล้วนี่นอนอยู่หั่นแหละเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ก็อยู่น้ำเพิ่นน่ะ อยู่น้ำปู่จำ
อืม
เพิ่นนอนอยู่น้ำกันเพิ่นบ่บอกว่าแถเอาไปไสนะ
ครับ
เพิ่นสิคันอยากไปไสเพิ่นสิบอกกันดอกตี้ว่าซั่นเนาะ
ท่านได้บอกหม่องสิไปอยู่
เออคันสิแม่นบ่มีมันไปก็สิพุ่นตัวน่าให้คือเอาตัวเนาะ
ครับ
หม่องไว้เพิ่นเพิ่นมาแต่พุ่นเด้ บอกดูมันออกมาแต่ สามเหลี่ยมหั่นน่ะ ยืนเท่อเลออยู่ว่าซั่น ท่าไปท่ามาปีนท้องปีนแล้วสูท่าลงไปสูเฮ็ดกูลงไปเห็นตัวมัน
อืม
สูฮู้บ่ว่ากูเป็นไผเห็นตัวบัดเอา
ขึ้นตั้งตั้งตั้ง
จับปีนขึ้นปีนไงเดี๋ยวสูเฮ็ดกูลงไปว่าซั่นสูฮู้บ่ว่ากูเป็นไผเห็นตัวบัด
อ่า
เขาพยายาม <laughs> สูบยา กูปูนะให้ว่าซั่นบัดนี้บัดนี้เว้าขึ้น <coughs> สูอยากได้แต่เลขน้ำกูเนาะสูบ่สร้างหยังว่าซั่น <laughs> โอ้ก็บ่เฮ็ดหยังดอกขอก็ขอแต่
ว่าน่าจะ มาเฮ็ดมาก็จัน
เฮ็ดไส
เก่งมันไปปั้นไอ้ ผู้ใหญ่บ้านอยู่มัน
นี่ล่ะ
ปั้นบ่แล้ว
เพิ่น
ตัวเลข
น้ำ
สูบเพิ่นสูบยาจากกอก ห้าสิบหกบ่
ว่า ว่าสูบยาห้าสิบหกกอกก็ซั่น
ห้าสิบหกกอก
เอายาไม่สูบมาสูบด้วยว่า
เอาก็ลองเบิ่งจิตใจเราซื่อว่าเอาอีกบ่พ่อยาสูบบ่กูบ่เอาดอกว่าซั่นแล้วเว้าซื่อ
อืม
พูดพูดทดลองก็ทดลองให้บัด ก็เอาอีกบ่พอมันบ่กู กูบ่เอาดอกว่าซั่นเพิ่นให้เลขกันนะ
อืม
ห้าสิบหกกอกแต่ว่าเอาอีกบ่พอจะเอาให้อีกบ่บ่บ่กูบ่เอาดอกว่าซั่น
สูบยา สูบไปแล้วห้าสิบหกม้วนบัดนี้ก็เลยทำท่าว่าสิเอามาเพิ่มให้บ่
บ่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 แม่นจังซั่นเพิ่นสูบแล้วห้าหกกอกนี่ล่ะ
ครับ อ๋อ
บัดนี้เพิ่นเลยสูบยาแล้วบัดนี้เพิ่นเฮ็ดนี่ร้อยแต่งขันหาให้แล้ว สูฮู้ว่า กูเป็นผู้นะฮะกูกูเป็นผู้นะให้ว่าซั่นเฮ็ดหยังก็เอาให้ขันให้เพิ่นแล้วก็ถ้าแป้งถ้าหยังเรียบร้อยโอ้ยถ้านั่นเพิ่น
อืม
กูสูฮู้บ่ว่าซั่น กูสูบยานะว่าซั่นห้าสิบหกกอกว่าซั่น
อืม โอ้แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้สูบปานนั้น
บ่เหลียว
เออแต่ว่าเพิ่นบอกว่าห้าสิบหกม้วนนี่ล่ะ
ไปยัง ห้าสิบหกกอก
เออห้าสิบหกกอกห้าสิบหกม้วนเนาะ
อ่า
อันนี้อันนี้อันอันนี้มันพอจำเพิ่นว่าแม่นบ่เพิ่นเพิ่นอัน
แต่ก็คือ เอา เออเอาแปลดูสิแปลเป็นตัวใดบัดเนาะคันผู้แปลบัดแต่ว่าคันแปลนั่นสิบอกให้อีกทีนึงแปลลองดู พูดพูด แปลดู
สูบยาห้าสิบหกกอก
เออเอาว่าดูแปลเป็นตัวใดเนี่ย
โอ้ยก็มีแต่เท่านั้นเท่านั้นแหล้วว่าห้าสิบหกกอกก็สิห้าสิบหกนั่นตัว
เอาว่าแล้วมันสิมีมี จังว่ามันมีอยู่สองฟองเด้ว่ามาดู
เข้าไปซะนี่
เอาว่ามา
กอกก็เป็นเก้าบ่
บ่ห้าสิบหกกอกแล้วบัดนี้มันสิมีอยู่สองฟองแปดกันบ่ได้สิแปลตื้มให้นะ
เอาแปลแปลกันนะแปลให้ผมฟังกันนะผมแปลบ่เป็นเนาะ
<laughs> ห้าห้าหกเลยมันบ่
ครับ
บัดนี้ก็ห้าสิบหกกว่าก็ห้าหนึ่งหกกันเด้
ห้าหนึ่งหกโอ้มันเป็นห้าสิบหกเนาะ
เออ
ห้ากับสิบหก
เออแกจังว่าห้าสิบหกกอกว่า
อ่า โอ้แม่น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 
อันนึงก็ห้าหกแม่นบ่
ห้าหกกับ
อันนึงก็ห้าสิบ
อ่า
หกกันเด้
อ่า
ห้าสิบหกห้าสิบเจ็ด
ห้าหนึ่งหกเนาะ
ห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดเด้
ห้าหนึ่งหก อ่า
มันเป็นห้าหนึ่งหก
นี่เปลี่ยนคุณลงมา
อันนี้มันเป็นคำหมายของผู้เฒ่าเก่าแม่นบ่
เออ ครับ อืม
น้ำมันคุณเขาก็เป็น
เป็นไปได้คือกันเนาะ
เขียนมาของคุณมาบ่
ง่ายออกมาจังซี่หลายเทื่อแล้วเด้อ
เป็นไปได้คู่เทือเด้
น้ำมันคุณเขาก็เป็นเขียนโอ้ย
เผลอบ่ได้เด้จังซี่
ว่าเขาเปลี่ยน
ครับ
เป็นน้ำออกจากข้างหน้า
ไปฮอดว่างไงอยู่นี่
นี่จั่งซี้แหล้ว
อืม
พ่อล้อมเพิ่นเว้าสู่ฟังนะครับเพิ่นว่า
แม่นเลย
อ่าประจำปู่เพิ่นมา
ปูนะให้ปู
อ่า
สอนได้ไหม
นะให้
ปู่นาไฮนะครับปู่นาไฮเพิ่นมา
พระปูโพโพเพิ่น
หา พ่อจ้ำว่าสูบยา เอายาต่อยาสูบ สูบยาหาหกม้วนก็เลยว่าสูบไปแล้วห้าสิบหกกอก
ห้าสิบหก ห้าสิบหกกอก
ห้าสิบหกกอกหรือว่าห้าสิบหกม้วนนะครับ
คำหมายคือยังมันไม่มีเลข
ครับ ความหมายนี่เขาตีเป็นห้าหกก็ได้
อ่า
หรือห้ากับสิบกับหกก็ได้นะ
ไปได้เศร้ามันบ่
ห้าหนึ่งหก
ห้าหนึ่งหกนี่ก็ได้เนาะ
ว้ายเอายาลงไปว่าก็เจ้าว่าจะไปเฮ็ด
เป็นไปได้ทั้งสองอย่างนะครับ
เอาไปคนก็
ตอนนี้แอดก็นั่งอยู่นี่ครับนั่งอยู่
เปลี่ยนแผนตัวขึ้นมาว่าง
ศาลปู่ตานะครับ
หรือว่ามืออื่น
เจ้าหาคนตัด
แอดนั่งอยู่ศาลปู่ตาครับ
ลำสามสิบ
มื้อนี้มีโอกาสได้แวะมาครับ
ไป
แก้วแก้วกับความ
แจ้งความลำสามสิบ ตัดจากสิบลำก็สามร้อยเลย
ได้ ได้ซอสนึงแล้วละได้ได้ได้
ครับ
ได้แล้วตัวเลขก็ได้แล้ว
ไปแล้ว
เพิ่นจะต้องบอกลูกตาหน้า
มาผู้เดียวนะครับมื้อนี้มา
ตามไปคนนี้
ดอนปู่ตานะครับ
ไม่นะ โอ้ยไปไหนกันเลยท่านนี่
ก็ มื้อนี้ก็มาบ่ทันพี่น้องเพิ่นมา แอดก็เลยมานั่งคุยกับผู้ดูแลเพิ่นอยู่นี่นะครับคุณพ่อคุณพ่อหยังก็ครับ
พ่อล้อม
นี่ครับเบิ่งเบิ่งหน้าเพิ่นไว้ครับ
บางคนกับพ่อเจียงไก่นี่ล่ะ
นี่แหละที่ว่าที่เอื้อนว่าพ่อล้อมพ่อล้อมบางคนก็สิจำสับสนเด้
สองซื้อ
ไปเรื่องพาไปขี้ยาหรือว่า
แต่ว่าตอนนี้บ่สับสนได้ฟังจากปากคนแล้วนี่แหละเอ่อ พ่อล้อมหรือว่าลุงล้อมนะครับผมเอิ้น
ขี้ยา
พ่อเจียงไก่
ครับ
สองซื้อลางคนก็บ่ฮู้ว่าพ่อล้อมลางคนก็
ครับ
รู้จักแต่พ่อเจียงไก่
ครับเสื้อบุญบ่เกียงไก่
เจียงไก่ก็ซื้อในบัตร
ซื้ออีหลี
อ๋อ
บัตรประชาชน
เออนั่นละก็เจ้าเอิ้นเสื้อบุญแล้วนั่น <laughs> เสื้อบุญ
<laughs>
<laughs>
อ่าซื้อ ซื้อเอาโชคบ่
เออ เอ้ย
เลือกเอาเอาโชควาสนา
ครับ
อ่าเอาแล้วแต่ผู้ที่คิดไป
อ่า
ก็บ่ได้ฟันธงแต่ว่าเฮาก็คือ
ได้ ฟังไว้นะครับ
ตามฟังไว้ตามเป็น
อ่าฟังไว้ มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอหย่างกับมาเว้าสู้กันฟังนี่นะเนาะ
ที่ เออแม่นก็บ่แม่นได้ว่าสิฟันธง
ครับผมครับ
ก็พิจารณาเบิ่งคันบ่มักก็บ่อย่าซื้อ
มีหยังก็มาเว้าสู้กันฟัง
เว้าสู่ เอฟ ซี ฟังซื่อล่ะ
ครับ เพราะว่าเฮาก็บ่มีผู้การันตีได้เนาะ
แม่น
เออมีหยังดีๆเขาก็บ่เว้าสู่กันฟังเพื่อเป็นแนวทางจักหน่อย
จะจะมีผู้มักเนาะ
ครับหาแต่มีผู้มักตรงกับความฝันของเอ่อพี่น้องก็ได้
บางคนติ
เพิ่นก็สิเก็บไปพิจารณาเบิ่ง
ถ้าเป็นไปได้เด้อ ห้าสิบหกกอก ก็ระวังคือกันคันมั่นใจก็คืออาจจะเป็นเก้าก็ได้แม่นบ่
ครับ ครับหกกับเก้าตัวเดียวกันน่ะ
โอ้ยหัวปั๊บ
มันก็เป็นไปได้หลายอย่าง
อืม
นะ
จ้ะหกกับเก้ามันตัวเดียวกัน
แต่ความความเป็นไปได้ครับส่วนมากหกกับเก้าก็ตัวเดียวกันเขาเจ้าสิเอ่อกลับหัวกลับท้ายเอา
ตัวผู้ ผู้นักซื้อเลข
ครับเขาเจ้าสิปีนเผาปั๊บโลดดอก
แม่น
ผู้เพิ่นฉลาดว่าผู้เพิ่นเคยเล่นเลข อืมเคยได้โชคลาภ ก็ลองนำไปพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ต้องมา
ห้าหกแล้วก็ห้าหนึ่งหก
แต่พ่อใหญ่นี่ซื้อ ซื้อลอตเตอรี่ไว้น่ะคือ ซื้อลองฟังมันก็น่าว่าซั่น
อ๋อ
ตีเป็นเต่า
เดี๋ยวเอามานำบ่ครับลอตเตอรี่เอามานำบ่นะ
มาตีเต่า
ไปมาเบิ่งนะ
ตีเป็น